ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ กดเลยกดเลยกดเลย
คุณผู้ชมครับสาวคนต่อไปของเราเนี่ยเป็นพี่สาวผมครับเป็นดีว่าอันดับต้นๆของประเทศที่บอกเลยว่าเป็นสาวเก่งสาวมั่นแต่เขาเห็นว่ามีช่วงหนึ่งนะโดนหาว่าเป็นนักร้องหน้าเศร้าขึ้นมาซึ่งปกติเรารู้จักกันดีอะไม่เคยเห็นเธอหน้าเศร้าเลยนะครับไปพบกับเธอเลยดีกว่าพี่คิม
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
Happy
ค่ะสวัสดี
ค่ะพี่คิม
Valentine พี่
ค่ะสวัสดี
Happy
คิม
ค่ะ
Valentine นะแม่
Happy Valentine's Day ค่ะ
อ๋อ
สำหรับคนที่มีคู่บางคนก็
อ่ะเราดีว่านี่
คู่ บางคนบางเราไม่เท่าไหร่แล้วเราไม่มีคู่อยู่แล้วบางคนคู่ไปบวช มีเขา
แม่
เขาเขาสั่งดอกบัวมาให้ไหม
หนูต้องสั่งดอกบัวไปถวาย ไม่ใช่ให้เขาส่งดอกบัวมา
พี่คิมพี่คิมบาปกรรมมีจริง
ดูดิ
พี่เมื่อกี้ที่ผมโปรยถูกเหรอบอกว่าพี่เป็นนักร้องหน้าเศร้าผมไม่เคยเจอพี่เศร้าเลย
จริง
หน้าเศร้าตอนไหน
นักร้องเสียงเศร้าไหม
ใช่อ่ะใช่เสียงเศร้ามี
เสียงเศร้าแต่ว่าเป็นนักร้องหน้าเศร้าหน้าไม่เศร้าจริงๆแล้วหน้าเหมือนหมา
เออ
ไม่เวลาเวลาร้องอะสังเกตดู
เวลาหน้าเหี่ยว เดี๋ยวก่อนไอการทำแบบนี้ บอกว่าการทำแบบนี้จริงๆแล้วมันคือเทคนิคที่เวลายกหน้าขึ้นเพื่อให้เกิดโพรงต่างๆสมมติเราร้องเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยมันเสียงไม่ออกนะมันต้อง
เออ อ่า
ยกขึ้นมาอย่างนี้เพื่อให้เกิดเปิดโพรงที่ตรงโหนกแก้ม
อืม
สิ่งต่างๆเพื่อให้เสียงมันออกไปแล้วฉันเนี่ยปีนี้อายุห้าสิบหกฉันร้องเพลงอย่างนั้นมาสามสิบกว่าปี
จริงเหรอ
จริงแล้วยกหน้ายกตา เวลาที่มันแย่เนี่ย มันแย่นะจ๊ะ
พี่หน้าอย่างนี้ผิวดีขนาดนี้ห้าหกแล้วเหรอ
ห้าสิบหกแล้ว
สุดยอด
อ่าห้าสิบหกแล้ว ต้องบอกว่าบอกก่อนบอกกับทุกๆคนก่อนนะคะว่า Happy Valentine's Day นะคะแล้วก็วันนี้ใครเปิดอยู่เนี่ยห้ามเปลี่ยนช่องเป็นอันขาดนะคะเพราะว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่แต่ที่รู้ๆคุณมีโชคจ้ะ
อืม เย้
วันนี้แม่จะมามอบโชคให้กับทุกคนนะคะใครเปลี่ยนช่องโชคหายไม่รู้ด้วยนะจ๊ะเตือนแล้วนะห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดจ้าปีนี้อย่างที่บอกว่ายกหน้ามาอย่างเงี้ยยกร้องเพลงทำหน้ายุ่ยี่มาเนี่ย ห้าสิบหกปีแล้วนะจ๊ะริ้วรอยต่างๆนี่ไม่ทำมันก็มา
อืม
ทำมันยิ่งมา
อืม
ไอตอนเราชอบยกคิ้วเงี้ยเลิกคิ้วเงี้ยตรงเส้นเนี้ยเส้นหน้าผากมาเป็นริ้วๆๆๆเลย
อืม
อืม
แล้วเวลาเราร้องเพลงแล้วเราต้องแบบใช้แบบ ทุกส่วนของใบหน้านี่นี่นี่ตีนกา
ตีนกา
อืม
ใต้ตาและส่วนที่ทำให้เราหน้าเหมือนหมามากคือ
ล่องน้ำหมาก
ร่องน้ำหมากร่องแก้มเนี่ยเวลามันตกนี่มันไปเลยนะ
อืม
และที่สำคัญผิวคนจีนคุณผิวคนจีนเนี่ยเป็นผิวที่ละเอียดรูขุมขนเล็กเวลาเห็นอะไรเห็นชัดมากเลยจนวันหนึ่งนะพีเคพี่ไปเจอเพื่อนนอกวงการ
อืม
หน้านางแบบ เฮ้ยทำไมหน้าเต่งๆวะคนเนี้ยน้ำหนักขึ้นหรือเปล่าบอก
อืม
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นใช้อะไรบอกมาบอกก็ใช้ไอ้ครีมกระปุกแดงๆไตลาไตลา
อืม
ไตลาจีน่าไอ้ฉันได้ยินผ่านไปมา
<chuckles>
สิบสี่ สิบห้า ปีมาแล้วอ่ะรออะไรจ๊ะลองสิจ๊ะนี่เลยจ้ะนี่กระปุกแดงๆนี้เรียกว่าไตรลาจีน่าค่ะช่วงแรกที่ใช้เนี่ยไอ้ที่เขาบอกว่าอุ้ยหน้านุ่มชุ่มชื้นเป็นอย่างนี้เองดูเนื้อเซรั่มเขาก่อนนี่เนื้อเซรั่มแบบนี้นะจ๊ะแบบนี้คือเนื้อครีมเข้มข้นไม่เหนียวแล้วก็ซึมง่ายเห็นไหมคว่ำไปยังไม่หกเลยนี่บอกเลยนะว่า
อืม
วางลงไปปั๊บแบบนี้เลยฉันไม่ทำอะไรอยู่
เนอะ
ทำไมเขาขายมาตั้งนานแล้วฉันไม่ได้ใช้เพราะอะไรเพราะว่าเราอะ
อ๋อ
เป็นคนไม่เชื่อการขายของในทีวี
อืม
อืม
เรามองว่ามันใช้จริงไหมเขาจ้างมาพูดมันก็พูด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 สรรพคุณอะไรมันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงจนมาได้ใช้ตัวนี้จริงๆเนี่ยของเขาดีจริงๆความคิดของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเลยบูมความคิดแม่เปลี่ยนไปเลยนะคะใช้มาสักระยะหนึ่งนะคะไอ้ริ้วรอยเล็กๆตรงแบบตีนกาเนี่ยนะคะใต้ตาหน้าผากร่องน้ำน้ำหมากต่างๆ
ค่ะ
อืม
มันแลดูเบาลงนะคะแล้วก็หน้ามันก็ใสใสและที่สำคัญเราไม่แพ้นะคะมาฉลองวาเลนไทน์ทั้งทีนะคะที่คุยแซบนะคะโปรนี้ต้องเป็นโปรดีแบบไม่มีเสียหน้าวันนี้หนึ่งปีวันแบบนี้มีครั้งเดียวถ้าไม่จองอย่าหวังว่าจะได้ของคุ้มๆแบบนี้อีกนะคะเงินมีตอนไหนค่อยมาจ่ายคน
อืม
แต่ที่สำคัญกดมาจองโปรนี้ให้ทันก่อนเพราะโปรนี้มีแค่วันนี้วันเดียวแล้วมีแค่ห้านาทีเท่านั้น
บ้า ห้านาทีเองเหรอพี่
จริงๆให้ห้านาทีเท่านั้นหยิบโทรศัพท์ก่อนให้เวลาหยิบโทรศัพท์มาที่ กดออกหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าจ้ะห้านาทีไม่จำกัดสายคุณจะได้อะไรจ้ะนี่จ้ะ
โอ้โฮ เยอะมาก
สองกระปุกใหญ่แถมสามกระปุกเล็กขนาดพกพาและนี่นะจ๊ะแถมเจลอาบน้ำขวดใหญ่อีกหนึ่งขวดหกชิ้นนี่หมื่นกว่าบาทนะจ๊ะวันนี้เราให้ของพิเศษคุณแค่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทใช้ได้นานสามเดือน
จริงแล้วให้เยอะมากเลยนะ
วันละแค่สามสิบห้าบาทอ่ะนิสัยปกติ นิสัยเนี่ยคือเป็นคนช่างเลือก ไม่อร่อยไม่กิน
อืม
ไม่ดีไม่ใช้และถ้ามันไม่ดีจริงไม่ได้ใช้ด้วยตัวเองจริงๆไม่มาพูดให้เสียเวลาฉันร้องเพลงได้ตังค์เยอะกว่าเอา
อืม
อืม
พูดตรงๆเลย
อืม
จริง
พูดแล้วเหมือนอวดไม่ได้อวดแต่หมายถึงว่าจะไม่เอาชื่อเสียงเราไปแลกกับ
เมื่อกี้อวดแล้วเมื่อกี้อวด
ค่ะ
สิ่งที่เป็น
<chuckles>
โปรฉลองวาเลนไทน์ในหนึ่งปีนี้นะคะมีแค่หนึ่งครั้งเฉพาะคุยแซบโชว์เท่านั้นนะคะวันนี้วันเดียวไม่ต้องคิดมากไม่ต้องลังเลนะคะแค่เฉพาะของแถมก็ปาเข้าไป
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทแล้วนะคะกดไปเอาสิทธิ์ไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันเชื่อแม่โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าคุณจะได้ตัวนี้ค่ะสองกระปุกใหญ่อีกสามกระปุกเล็กขนาดพกพาแถมไปเลยแล้วแถม เจลอาบน้ำขวดใหญ่อีกหนึ่งขวดนะคะ ปกติ หก ชิ้นนี่หมื่นกว่าบาท วันนี้จ่ายเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้า
สองพัน
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ อ่าตกวันละแค่ สามสิบห้า บาทใช้ได้นาน สาม เดือน
พี่คิมตอนนี้ทีมงานบอกว่าสายไหม้ไปแล้วพี่
ฮะ
ห้านาทีคนเขาแบบทั้งประเทศเนี่ยเขารีบโทรเข้ามาเอาไงอะ
ใช่ คือทะลุตอนเนี้ยทะลุอะไรนะสองร้อยสายคือเลยไปแล้วอะเลยสองร้อย
สอง โอ้นี่แจกโหดมากๆอ่ะ
อ่านั่นแสดงว่ามีมีคนที่รักตัวเอง
ใช่ นี่เดี๋ยวกันนะนี่พูดไปเนี่ยเหลือแค่สามนาทีนะที่เขายังโทร
ใช่
จริงขอ
ไม่
ได้อ่ะ
เวลาเพิ่มได้ไหม
จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง ซื้อเซรั่มซื้อความงามให้ตัวเองเลย
โถมให้ตัวเองแบบสวยเลิศเชิด
ใช่โบ๊ะเข้าไปเออ
ขอเพิ่มเวลาได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อน ขอบอกก่อนว่าวันไหนพลาดเนี่ยไม่เป็นไร แต่วันนี้ห้ามพลาดเพราะว่ารับประกันเลยว่าไตรลาจีน่าเนี่ยเขาจะไม่จัดแบบนี้บ่อยๆ มันขาดทุน เป็นยังไงเป็นการเอางี้ดีกว่า ฉันจะให้โดยพละการฉันชอบทำอะไรโดยพละการอยู่แล้ว <laughs> ต่อเวลาให้อีก
เท่าไหร่
ห้านาทีสุดท้ายไม่จำกัดสายเอางี้เลยดีกว่า
เย้
ห้านาทีกดย้ำๆมาเลยกดย้ำๆมาก่อนเดี๋ยวคนบางคนบอกว่าถ้าไม่กดไม่ได้กดย้ำๆมานะคะอย่ามัวลังเลมีแค่ปีละครั้งนะคะมัวลังเลนี่ไม่ทันนะบอกก่อนนะว่าไม่ทันโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจ้ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ค่ะ
ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะจ๊ะนี่ให้สองกระปุกใหญ่แล้วยังให้สามกระปุกเล็กขนาดพกพาแถมอีกแถมนี่เจลอาบน้ำขวดใหญ่อีกหนึ่ง หกชิ้นนี่หมื่นกว่าบาทวันนี้จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันละสามสิบห้าบาทเองคุณใช้ไปตั้งสามเดือนนะคะส่งฟรีรูดบัตรได้นะคะโทรโทรมาจองไว้ก่อนพร้อมตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นนะคะของ ของเรามีอยู่แค่นี้นะคุณแล้วคนที่ใช้เนี่ยไม่ใช่เจนนิเฟอร์คนเดียวมีนีโน่ปานธนพรปุ้ยพี่มนต์วันเชฟป้อมพี่หมูดีหลกนะคะเอชยาและล่าสุดใหม่เจริญปุระค่ะ
อื้อ
ว้า
โอ้หน้าเด็กไปเลย
หือ
วโอ้โหไม่ธรรมดาห้าอีกห้านาทีเท่านั้น
ตอนนี้นะคะ ใช่ทุกคน
เพราะฉะนั้นโทรมา
ทุกคนนะปุ่มใช้จริง วันนี้เงินยังไม่มี
ไม่เป็นไรนะ
สักบาทเลยนะก็กดมาก่อนกดมาจองโปรดีๆจองของรางวัลเอ้ยไม่ใช่แม้ฉันจะของรางวัลทำไม
ค่ะ จอง
จองของแถมไป เจ็ดพัน เนี่ยของแถมเนี่ย เจ็ดพัน จองไว้ก่อนหลายคนมาบอกว่า ไม่ของสวยๆงามๆทำไมไม่เอาคนสวยๆมาพูดฉันไม่ได้มาขายความสวยฉัน
นี่
มาขายความจริง
นี่
ว่าทุกอย่างเนี่ยในตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยซื้อได้แม้กระทั่งความสวยยังซื้อได้ด้วยเงินเลยเ
ค่ะ
อืม
ห็นไหมคุณนี่ซื้อเลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะสองกระปุกใหญ่แถมอีกสามกระปุกเล็กขนาดพกพาแถมอีกเจลอาบน้ำขวดใหญ่อีกหนึ่งขวดนะคะปกติเนี่ยรวมกันแล้ว หนึ่งหมื่นกับเก้าสิบ บาทคุณวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานสามเดือนวันละแค่สามสิบห้าบาทนะคะเหลือแค่สามนาทีสุดท้ายที่จะได้โปรวาเลนไทน์แบบนี้ที่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะหาโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะเชื่อแม่ว่าต้อง จอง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 กดมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ห้านาทีสุดท้ายบอกนะ
อ่ะย้ำอีกทีนะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอด ตราจีน่านะครับ ทั้งโต๊ะเนี่ยก็คือ สองกระปุกใหญ่ แล้วก็สามกระปุกแบบพกพา แล้วก็ได้เจลอาบน้ำไปด้วยอ่ะ ปกติ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ บาท แต่วันนี้พี่คิมคิดเท่าไหร่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทกดมาเลยค่ะที่
โอ้โหคุ้มมาก
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
รีบโทรมาก่อนหมดเวลานะ พี่คิมขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่คิ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่
ม
เริ่มดีขึ้นเพราะว่า
เดี๋ยวช่วงหน้า
พอพักนะครับก็ไปเที่ยวเลยครับไปเที่ยวใช้ชีวิตไปแบบทำให้รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็มานั่งคิดว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่คนมันต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็แล้วแต่